บันทึกวันฟ้าดับ ฤๅโลกจะถึงกาลอวสาน EP 2 เรื่องราวที่จะเกิดตามหลังวันฟ้าดับ3 วัน วิกรม ที่ลุงฝากบันทึกนี้ให้หลาน เพราะลุงคาดว่าต้องใช้เวลา 2-3 วัน ที่จะบันทึกให้เสร็จหมด เพราะพิมพ์ได้ช้ามาก และที่มอบให้หลาน เพราะหลานเป็นญาติเพียงคนเดียวที่สามารถแยกกายจิต รวมถึงฝึกสมถกรรมฐานได้ ในระดับที่จะสามารถสื่อสารทางจิตกับลุงได้ แม้ตอนนี้จะยังไม่สามารถไปหน้าหรือย้อนกลับหลังในเรื่องราวของตนเองได้ดี แต่ขอให้หลานตั้งใจฝึกฝน รายชื่อพระอาจารย์ที่หลานควรจะเดินทางไปฝึกฝนต่อไป บันทึกในส่วนนี้ ลุงขอเล่าเรื่องหลังจากคืนวันฟ้าดับมาแล้ว เพื่อให้หลานๆได้เตรียมตัว บันทึกเมื่อคืนก่อน แม้ลุงจะไม่ได้บันทึกละเอียดได้เท่าที่ลุงเห็นมา แต่ภาพรวมก็คงไม่ขาดไปมาก ที่ลุงต้องรีบบันทึก เพราะวันที่ 17 นี้ ลุงจะเดินทางตามพระอาจารย์ ไปยังหลวงน้ำทา ประเทศลาวตอนบน วิกรม ในส่วนของพื้นที่ที่ได้มีการจัดเตรียมไว้นั้น ที่ลุงประสิทธิ์เสนอย้ายให้ใกล้ลงมานั้น และรับคนในหมู่บ้านให้มากเพิ่มขึ้น ลุงขอเล่าเรื่องที่ลุงเห็นมา จะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่หลานๆจะร่วมกันพิจารณา บันทึกในส่วนก่อนของลุงเล่าถึงเรื่องมีก้อนน้ำแข็งตกมาจากฟ้าทำให้อากาศหนาวเย็นและลมแรงมาก ในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์ที่นำมาสร้างห้องแข็งแรงนั้น ขอให้ใช้ตู้เหล็กขนาดใหญ่ที่ลุงสั่งมาและให้เร่งเสริมเหล็กกันกระแทก และด้านบนด้านข้างให้เลือกเป็นตู้ที่ใช้เป็นห้องเย็น เพราะจะช่วยเรื่องอากาศหนาวเย็นหลังจากมีก้อนน้ำแข็งตกลงมาจากฟ้าได้ดี ในส่วนของตู้สำหรับบรรจุอาหารนั้น ถ้าสามารถรวมเงินได้ก็ให้เปลี่ยนเป็นตู้แบบห้องเย็นให้หมด ก็จะปลอดภัยมากขึ้น เหตุผลที่ไม่ควรย้ายลงมาก็เพราะว่าภาพที่ลุงเห็นถัดไปก็คือ หลังจากที่มีการหยุดของโลกกลักหนึ่งนั้น ภาพน้ำข้ามภูเขามาเป็นจำนวนมาก ลุงเห็นภาพกรุงเทพจมหายไปกับสายน้ำ ภาพเขื่อนภูมิพลและหลายๆเขื่อน ลุงไม่แน่ใจว่าอะไรบ้างบิดร้าว ตัวเขื่อนแม้ไม่แตกสลาย แต่ขอบขอบเขื่อนที่เป็นภูเขาเป็นดินมีรอยร้าวและมีน้ำกัดเจาะเข้าไปจนน้ำทะลุภูเขาไปอีกด้านจนสุดท้ายภูเขาก็แบ่งออกเป็นสองซี่ลุงเห็นภาพน้ำกวาดบ้านเรือนไปหมดเหมือนกับของเล่น ที่เชียงใหม่บ้านของเรา ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวมาก ไม่น้อยกว่าที่อื่นๆ แต่เรื่องน้ำนั้นเขื่อนแม่งัดแม่กวง แตกพังทลาย น้ำที่แตกมาจากเขื่อน จะกวาดบ้านเรือนที่อยู่ในส่วนตอนล่าง ลุงเห็นภาพเจดีย์ขาว ที่อยู่หน้าเทศบาล ที่ติดกับแม่น้ำปิง เห็นแต่ยอดนิดเดียว ฝากหลานไปบอกให้เจ้านิดหน่อยกับลูกๆและแฟนเขา ย้ายบ้านมารวมกับหลาน แบ่งพื้นที่หลังบ้านในส่วนของลุง ยกให้นิดเลยก็ได้ หรือถ้าไม่อยากสร้างใหม่ ก็มาอยู่บ้านหลังเล็กๆของลุงเลย เพราะแถวแม่ริมนี้ จะได้ผลกระทบจากการพังของเขื่อนน้อย ก็เป็นเพียงแต่น้ำเอ่อล้นแผ่ออกมา แต่คาดว่า แผ่มาแต่ไม่ท่วมถึงหน้าวัดบ้านเรา หรือขึ้นมาก็คงไม่สูงมาก เพราะปริมาณน้ำในเขื่อนแม่งัด น้อยกว่าเขื่อนแม่กวง ภาพที่ลุงเห็นในเมืองเชียงใหม่ ตึกรามบ้านช่องที่พังทลายก่อนหน้านั้น ผู้คนออกมาในคืนฟ้าดับนั้น กลับโดนกวาดไปกับสายน้ำ ที่บ้านเราจะรุนแรง และต่อเนื่องกัน เพราะเขื่อนบ้านเราอยู่ใกล้เขื่อนน้ำ เดินทางเพียง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง คนแถวสันทรายดอยสะเก็ด ช่อแล คงเลี่ยงหนีไม่พ้น มวลน้ำทั้งหมด จะกวาดไปถึงลำพูน แต่ด้วยระยะทางของน้ำก็จะเสียหายน้อยกว่าแถวสันทรายเมืองสันกำแพง แถวอำเภอบ้านธิลำพูน ลุงเตือนป้าแดงของหลานและญาติของเราแล้ว แต่เขาเคยฝึกจิต และเชื่อเรื่องเปลี่ยนของโรคได้อย่างไร คงแล้วแต่บุญกรรมของเขา แต่การสูญเสีย บ้านเราน้อยกว่าพื้นที่เขื่อนใหญ่ๆ ที่มีมวลน้ำจำนวนมาก อย่างเทียบไม่ได้ ลุงเห็นภาพเจดีย์วัดอรุณ เห็นเพียงยอดฉัตรเท่านั้น หมายถึงกรุงเทพ คงไม่มีที่แห้งให้ยืน ลุงย้ำตอนนี้ ขอให้เลือกพื้นที่อย่างไร ก็ให้อยู่ตอนเหนือของเขื่อน หรือหลานจะแนะนำใครที่จะย้ายออกมา เพราะเชียงใหม่เอง ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยทั้งหมด ในยามที่โลกมืดมิด มองไม่เห็นอะไรนั้น พ้นจากแผ่นดินไหว แล้วสายน้ำก็กวาดลงมาอีก จะมีใครสักกี่คนหนอ ที่จะรอดผ่านไปได้ ถ้าไม่มีการเตรียมการก่อนล่วงหน้า รวมทั้งการเลือกพื้นที่ปลอดภัย เพราะในยามนั้น ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว อดคิดถึงเชียงรายพะเยาไม่ได้ ถ้าน้ำเขื่อนที่จีน สร้างไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่แตกลงมา ที่ว่าเป็นเขื่อนใหญ่ที่สุดในโลก ก็หมายถึงการกักน้ำได้มากที่สุด จะทะลักมาตอนนั้นอีกมากเท่าไหร่ หลานจะแปลกใจเลย ที่จุดปลอดภัยของเชียงรายอยู่ที่ดอยตุง มีเรื่องที่หลานต้องเตรียมไว้ด้วยนะว่า ในช่วงของการที่มีความมืดมิดของโลกนั้น ใช่ว่าจะเป็นความมืดมิดแบบไม่มีแสงใดๆ คงไม่ใช่ แต่จะมีฟ้าแลบ ฟ้าผ่าลงมา เสียงฟ้าผ่าดังกว่าเสียงระเบิด เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง พอๆกับเสียงระเบิดหิน เป็นเวลาก่อนที่ก้อนน้ำแข็งจะร่วงลงมาจากฟ้า เพราะฉะนั้น เวลาที่มืดมิด แล้วเริ่มเห็นแสงขึ้นมา อย่าออกจากห้อง เพราะมันจะเป็นแสงฟ้าแลบ และจะตามด้วยก้อนน้ำแข็ง ขอให้หลานๆ อย่าได้พยายามที่จะเปิดอุปกรณ์ใดที่เป็นแสง เพราะจะเกิดการผ่าเข้ามาบริเวณนั้น แต่ว่าในห้องสามารถจะใช้เส้นเรืองแสงที่ลุงให้เตรียมไว้ ในกรณีต้องการรักษาอาการบาดเจ็บของคน แต่ต้องปิดประตูให้มิดชิด ให้อยู่ในห้องแข็งแรงนั้นอีก3 วัน หรือจนกว่าอาหารในเป้ที่เตรียมเอาไว้สำหรับทุกคนหมด ที่เตรียมไว้4 วัน จึงออกมาจากห้องแข็งแรงได้ ในช่วงที่อยู่ในห้องแข็งแรง ขอให้หลานๆนำน้องๆและลูก สวดบทสวดมนต์ที่ลุงได้บังคับท่องให้ขึ้นใจ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะได้ยิน เพราะตอนนั้นคนส่วนใหญ่จะหูแตกหรือยังหูอื้ออึงอยู่ แต่จะช่วยป้องกันอมนุษย์ หรือสิ่งที่หลุดออกมาจากโลกต่างๆ หลานเคี่ยวเข็นให้ยายจุกจิก กับหนูบ๊วยสวดด้วย อย่างน้อยต้องสวดชินบัญชรต้องได้ วิกรม อย่าลืมน้ำผึ้งที่ลุงสั่งไว้ที่ฟาร์มผึ้ง สุภาพเอามาเก็บไว้ในห้องด้วย เพราะจะช่วยเด็กๆ ไม่ต้องทานอาหารแห้ง อย่างไร้รสชาติไปหลายๆวัน ย้ำเรื่องการออกจากห้องแข็งแรง อย่าออกจนกว่าจะเห็นแสงอาทิตย์จากข้างนอก หลังจากนั้น หลานอย่าได้รอช้า ที่จะย้ายขึ้นไปรวมกับลุงประสิทธิ์ แต่ต้องรอสังเกตให้ฟ้าสว่างชัด ถ้าขอบฟ้ายังเป็นสีเหลืองงอมฟ้า อย่าได้รีบเคลื่อนย้าย ระวังอย่าให้ทุกคนหรือเด็กๆโดนฝนเป็นอันขาด เพราะในก้อนน้ำแข็งที่หล่นมาจากฟ้า มีเชื้อโรคที่ยาในรายการที่ลุงเตรียมไว้ ในห้องยาของเราไม่ครอบคลุม ลุงได้ตรวจสอบกับครูอาจารย์แล้ว ตรงกันคือวันฟ้าดับนั้นประมาณ3 วัน ซึ่งหลานอย่าได้กังวลเกี่ยวกับวันเวลา เพราะในสิ่งที่ลุงไปเห็นมา มันมืดแยกเวลาไม่ออก ว่าเวลาผ่านไปเทียบกับกี่วันในเวลาโลกปกติ ในส่วนที่อื่นๆ หลานอย่ารู้มากกว่านี้เลย เพราะจะทำให้จิตใจเศร้าหมองกับการจากไป ของญาติพี่น้องของคนที่รู้จักมากมาย ขอให้หลานอย่าได้หยุดตั้งสติ ตั้งใจฝึกจิตของหลาน ให้มีร่างจิตสามารถสื่อสารได้ และสามารถแยกร่างจนชำนาญนั้น ก็จะช่วยให้หลานเป็นที่พึ่งของคนอื่นๆได้ วันนี้คงได้แค่นี้ สายตาลุงชักจะไม่ไหวแล้ว ในส่วนของบัญชีเงินฝากของลุง ที่มีในธนาคารกรุงเทพ กรุงไทย และกสิกรไทย ลุงได้เซ็นใบถอนทิ้งไว้แล้ว หลานเบิกและย้ายมารวมกันในบัญชีธนาคารกรุงไทย ที่ลุงให้หลานใช้ในการซื้อของ และจัดการสร้างตู้คอนเทนเนอร์ให้หมด จะได้สะดวกในการทำงาน เพราะถ้าหลังจากนี้ ลุงบวช เงินก้อนนี้ก็คงไม่จำเป็นสำหรับลุงแล้ว โปรดติดตาม EP ต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ